เอามาถึงนักร้องเกาหลีตัวแม่คนนี้กันบ้าง ซี แอล นะครับล่าสุดเธอกลับมาแล้วพร้อมกับอัลบั้มชุดใหม่แต่ว่ามีแผนที่จะทำให้เธอนั้นต้องมีการเลื่อนจำหน่ายออกไปนะครับอัลบั้มเนี่ยต้องเลื่อนไปปีหน้าเลยครับ แฟนเพลงของ ซี แอล นะครับจะต้องรอฟังอัลบั้มเดี่ยวหนึ่งในตัวแม่แห่งวงการเพลง K-ป๊อป อดีตสมาชิกวง ทูเอนีวัน นะครับที่ในตอนนี้เนี่ยสร้างชื่อเสียงไปไกลในระดับโลกแล้ว ก็ล่าสุดเนี่ยนะครับ ซี แอล ได้ประกาศผ่านทาง Instagram ส่วนตัวว่าอัลบั้ม Alpha ที่ตามกำหนดเดิมจะวางจำหน่ายในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้ได้มีการเปลี่ยนวันวางจำหน่ายไปเป็นช่วงต้นปีหน้าแทนครับ
ซี แอล ได้โพสต์ข้อความว่าสวัสดีทุกๆคน ในตอนนี้ฉันอยู่ที่สหรัฐอเมริกา และกำลังนำแนวคิดใหม่ๆ มาทำเป็นงานเพลงสำหรับอัลบั้มชุดอัลฟาอยู่ ซึ่งอัลบั้มชุดนี้จะวางจำหน่ายช้าไปกว่าเดิมจากสิ้นเดือนพฤศจิกายนในปีนี้ไปเป็นช่วงต้นปีหน้า จริงๆ ฉันได้เตรียมความพร้อมที่จะโปรโมทอัลบั้มใหม่ตามแผนเดิมจะวางจำหน่ายในช่วงปลายเดือนนี้ แต่ว่าไอเดียที่สดใหม่ได้เข้ามาอยู่ในระหว่างการเตรียมความพร้อม ฉันก็เลยตัดสินใจที่จะเปิดตัวอัลบั้มอัลฟาในปีหน้าแทนที่จะเป็นปีนี้
อัลบั้มชุดนี้มีความหมายสำหรับ ซี แอล มากๆเลยนะครับและเธอต้องการที่จะทำงานเพลงที่ดีที่สุดเพื่อแฟนเพลงโดยก่อนหน้าที่เธอจะตัดสินใจเลื่อนการวางจำหน่ายอัลบั้มเธอได้พูดคุยกับทีมงานและโปรดิวเซอร์หลายครั้งซึ่งก็ได้ผลสรุปออกมาว่า ซี แอล จะ comeback กลับมาพร้อมกับอัลบั้มชุดใหม่ในช่วงต้นปีหน้าส่วนในตอนนี้ ซี แอล ขอให้ทุกคนนั้นมีความสุขในช่วงสิ้นปีและเธอจะกลับมาก่อนที่ทุกๆคนจะรู้ตัวซะอีกและต้องขอขอบคุณแฟนเพลงทุกๆคนด้วยที่เข้าใจและยอมรับในการตัดสินใจของเธอ